สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเทพพาเลาะ กสิมาทำเมนูอาหาร ซึ่งจะให้ แม่บ้านหรือว่านางเอกช่องของเรานี่นะครับ ทำเมนูส้มตำ กินกับไข่ต้ม ซึ่งเป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับนิดหน่อย คือส้มตำนี้ก็สับไว้เรียบร้อยครับ เราจะมาดูว่า วิธีการตำส้มตำนี้มันจะน่ากินแค่ไหน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา พิสูจน์ การตำส้มตำนะครับ แบบบ้านๆเลยครับ ติดตามชมเลยครับ พริกกระเทียมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ มาจะเบิ้ง รสชาติแซ่บปานใด
ก็ยัง
ตำได้ไหมครับ วัตถุดิบเขาก็เตรียมพร้อม มะนาว
เต็มกับตาด้วย
โอ้บักนาวหอมครับบักนาวหอม ได้กินมะนาวก็หอมแล้วจะแซ่บครับ น้ำลายไหล เห็นไหมครับโอ้ เป็นแซ่บ เครื่องปรุงแต่ง พอแล้วครับ น้ำปลาแดกครับน้ำปลาร้า ใส่ลงไป
น้ำตาลปี๊บ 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 ไปล้างเลย นี่เดียวนะ
โอ้สดๆครับ
เปล่า พวกนั้นเป็น
เสียงโคกเป็นแซ่บครับ หน้าตาก็เป็นแซ่บอยู่
ชิมจุดนะชิมก่อน
นอกจากเราจะมีส้มตำแซ่บๆแล้วก็เราจะมี ไข่ต้ม เดี๋ยวต้มไข่สุกแล้วก็จะมา กินแกล้มกับส้มตำครับอาหารเมื่อเย็นสำหรับ วันนี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง ส้มตำที่เด็ด แซ่บๆนะครับวันนี้ครับ ครับ อาหารแรกเขาก็ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเป็นแซ่บอยู่ครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อมานี่ ส้มตำ วันนี้ก็ มีแกงไตปลาน้อยนึง ไข่ต้มแล้วก็ไก่ทอดครับ ผักเขาก็มีซ้ำนี่นะครับพอมีพออยากพอกินครับ นี่ครับ แต่ว่าบ่ได้กินข้าวเหนียวเด้อครับกินข้าวเจ้ากัน กินข้าวสวยกัน มาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ซ้ำนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ สิมีของตบ ท้ายหน่อยนึง ก็คือ เป็นแทนนี่บักแตงโม ครับ เป็นแซ่บบ่ครับบักแตงโมครับแดงใจวาย โอเคนะครับ สำหรับพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง จบคลิปแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ